สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนลงใต้ครับ และเมนูที่อยากจะกินนั่นก็คือคั่วกลิ้งปลาทูครับคั่วกลิ้งของทางใต้เป็นเมนูโปรดของหลายๆคน และวันนี้เราจะได้ความมันจากเนื้อปลาทู ได้โปรตีนจากเนื้อปลา เพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับเมนูคั่วกลิ้งแสนอร่อยไปทำด้วยกันดีกว่า ส่วนประกอบของเมนูนี้ก็มีอยู่เท่านี้ครับ เริ่มต้นที่ปลาทูนะครับ วันนี้ผมใช้ปลาทู 6 ตัว จะนำมาทอดหรือว่าย่างก็ได้ครับ แล้วก็แกะเนื้อให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ เอาก้างออกให้หมดนะครับ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ซอยนะครับ ผมใช้ 5 ต้น แล้วก็ตามด้วยข่าอ่อนซอยนะครับ วันนี้ผมใช้ข่าอ่อนซอย 1 ถ้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกๆนะครับ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หรือว่าจะซอยละเอียดก็ได้ครับ 1 ถ้วย แล้วก็ตามด้วยลูกโดดนะครับ ใครชอบความเผ็ดเนี่ยครับก็จัดได้เลยครับ และพริกแกงที่จะใช้ในการทำคั่วกลิ้งนะครับ ผมจะใช้พริกแกงของคุณแม่จี้เพกนะครับ เป็นพริกแกงคั่วพริกสดนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิของคุณแม่จี้เพกด้วยนะครับกะปิเขาคุณภาพดีนะฮะส่วนหัวปลาทูนี่ครับผมไม่ทิ้งนะฮะเพราะว่าชอบมากไปทีนี้เราไปทำคั่วกลิ้งกันครับ ทีนี้เรามาเริ่มทำด้วยกันครับ เริ่มต้นที่กะปินะครับ1ช้อนเอาลงไปสิลูก แล้วก็ตามด้วยพริกแกงคั่วพริกสดนะครับ เป็นพริกแกงที่เหมาะกับการทำคั่วกลิ้งนะ แล้วก็เหมาะกับการทำไตปลานะครับ วันนี้ผมจะใช้ 1 ช้อนประมาณ 1 ช้อนครึ่งนะครับ ทีนี้ก็เติมน้ำลงไปครับวันนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันนะ ยีเครื่องแกงของเรานะครับ กับกะปิเนี่ยให้เข้ากันได้ดีเลยนะฮะ ผัดเครื่องแกงของเรานะครับ ให้สุกน้ำเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันนะจ๊ะ เอาละเห็นไหมครับเดือดแล้วครับ ทีนี้ก็ปรุงรสได้เลยนะครับปรุงรสด้วยผงฟรุ้งฟริ้งนะครับ1ช้อนชา <laughs> ผงปรุงรสใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตัดหวานหน่อยนะครับด้วยน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับ1ช้อนชาครึ่ง งานนี้ไม่ต้องการให้หวานมากนะครับ ตามด้วยความเค็มจากน้ำปลา1ช้อนก่อนนะครับ เมื่อเราปรุงน้ำแกงของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยเด้อครับเด้อ ว่าจะเป็นจังใด พริกแกงเข้มข้นความเผ็ดได้ความเค็มได้แล้วนะครับทีนี้ก็ลงได้เลยกับปลาทูนะครับนี่วันนี้ใช้6ตัว ทีนี้ก็ค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมทำกินบ่อยนะเมนูนี้พออร่อยแล้วผมก็อยากจะบอกต่อกับทุกคนนะครับระหว่างที่เราผัดไปนะครับถ้าเจอก้างแบบนี้ก็ออกด้วยนะครับพยายามเอาก้างออกให้หมดเลยนะครับแล้วเราก็ผัดเนื้อปลาทูนะครับยีหน่อยนะฮะให้ชิ้นละเอียดละเอียดนะครับรับรองว่าเนื้อปลาทูจะฟูมากตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับค่อยๆผัดไปนะครับเห็นไหมครับเริ่มจะฟูแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดมันแห้งไปเติมน้ำได้สักนิดนึงนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาละทีนี้ก็ลงตะไคร้ได้เลยครับ 4-5 ต้นเลยนะผมใช้เยอะนะฮะตามด้วยข่าอ่อนตามด้วยใบมะกรูดฉีกตามด้วยลูกโดด คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับผัดไปเรื่อยๆนะครับให้ตะไคร้ให้ข่าของเราสุกนะแล้วพยายามยีเนื้อปลาด้วยล่ะคุณมันจะฟูมากเวลาเราทำเมนูไหนที่อร่อยนะผมก็ชอบมาบอกต่อแบบนี้แหละเห็นไหมคุณเนื้อฟูยัง เห็นไหมเอาละฟูฟ่องเลยคุณเห็นป่ะ <laughs> บอกแล้วว่าน่ากินเนื้อปลาทูล้วนๆเลยนะโหกลิ่นหอมมากจริงๆอ่ะพอเราใส่ข่าไปใส่ตะไคร้ไปนะครับเอาละทีนี้ก็จะขอซิมเบิงอีกเถื่อ โอ้คุณเป๊ะความเผ็ดได้ความนัวได้แล้วมันมีความมันของปลาทูอ่ะโอ้โหคุณสุดยอดเอาละเอาแห้งประมาณนี้พอนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมไปเดี๋ยวเราไปจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับกับคั่วกลิ้งปลาทูนะครับรสชาติเข้มข้นแบบอาหารใต้ได้ความมันจากเนื้อปลาทูแบบเต็มๆเห็นไหมครับเนื้อฟูมากไปกินข้าวด้วยกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับกับคั่วกลิ้งปลาทูนะฮะกลิ่นหอมและก็เนื้อฟูมากจริงๆคุณอาหารใต้แบบนี้นะมันโดนใจจริงๆ
เสร็จแล้วครับ หัวปลาทูทอดกรอบกรอบกรอบๆเลยครับ
<laughs> ขนาดหัวปลาทูนะครับเราก็ยังไม่ทิ้งนะเสียดายแม่จ๋า
อืม
แมวมีงอนน่ะงานเนี้ย <laughs> และขอบคุณแม่นะครับ
ของคุณแม่แล้วมีเนี่ยมีแกงหมู
แกงหมูใส่ฟักทองเอ้ยไม่ใช่
ไม่ ใส่
ใส่ถั่วฝักยาวนะครับและทีเนี้ยผมรู้ว่าแม่กินคั่วกลิ้งไม่ได้นะครับผมก็เลยทำแกงจืดไข่น้ำให้นะฮะเอาเลยมามามากินข้าวด้วยกันครับ
ถั่วฝักยาว
กินข้าวด้วยกันนะครับ
ลองจ้ะ
มาหนู
ครับ
มากินข้าวด้วยกันเร็วทุกคนทุกคนเลยไม่รู้จะเรียกคนไหนดี
<laughs> หนูกิดหนูกิดหนูกิดเดี๋ยวนี้มาทวงทาง Facebook ละ
หนูกิดมากินข้าวกับแม่ลูกมา
แล้วน้านิวล่ะเรียกน้านิวยัง
น้านิวกินข้าวด้วยกันนะครับ
โอ้ โห วันนี้คั่วกลิ้งปลาทูเป็นเมนูที่ผมทำอยู่บ่อยๆนะบางทีเราก็อยากจะได้โปรตีนจากเนื้อปลาวุฒิชัยเคยกินไหมลูก
ไม่เคยเลยครับ
อาจารย์มา ครับ ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยครับแม่
ตกทุกวันกลางคืนก็ตกแต่ยังดีนะดีก็ในกรุงเทพนะ
ครับ ครับ ครับ
ในกรุงเทพตกหนัก
อืมใช่เลยใช่ใช่ใช่
80%นะ
แล้วก็ลาดกระบังเขตเดิมผมอะฝนตกเยอะเลย คุณ อร่อยมันมีความมันของเนื้อปลาทูนะฮะ วุฒิชัยลองแล้วเป็นไงบ้าง
เนื้อปลาทูมันมากเลยครับ
เผ็ดมากปะ
ไม่เผ็ดมากเลยครับพอดีปากผมเลย
<laughs> คุณเนื้อปลามันฟูอร่อยจังเลยแม่จ๋า ลองหน่อยไหมแกงจืดไข่น้ำเนี่ยครับทำไม่ยากหรอกครับแล้วก็ซดร้อนๆชื่นใจเนาะอากาศแบบนี้
อากาศมันขมุกขมัว
ครับมันเหมือนจะเปลี่ยนฤดูหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวแล้วใกล้แล้วเดี๋ยวก็ปลายฝนแล้ว ต้นหนาวเกิด
ส่วนนี่ แมวมีงอนนะคุณ <laughs> เป็นไง
กรอบมากเลยครับ
ต้องอย่างนั้นสิ <laughs> เสียดายคุณแม่ทานไม่ได้ จะกินทั้งทีอะคุณต้องกินให้หมดตัวแต่ยกเว้นก้างกลางนะ คุณแต่รายการไม่หมดนี่ก็ดีนะขำพี่ลิงพี่ลิงเป็นคนเก่งนะ
ชอบลิง ชอบลิงจังเลย
น่ารักเชียว
พูดตลกพูดอะไรดี
ครับ นี่หน่อไม้ต้มช่วงนี้ฝนตก หน่อไม้มาแล้วนะคุณ วุฒิช่วงนี้ฝนตกๆอ่ะเดี๋ยวไปเรียนยังไงอ่ะ
ก็เมื่อวานให้พ่อไปส่งครับ
ตากฝนปะ
ไม่ตากครับพ่อให้ใส่เสื้อกันฝนไปครับ
อ๋อ ช่วงนี้ตกเยอะจริงๆนะแม่เนาะ แต่ช่วงนี้บ้านเรานี้ก็วงการตำรวจนี่แม่ไม่แผ่วเลยเนาะแต่ไม่ต้องพูดถึงดีกว่า <laughs> มีเรื่องราวให้เราได้ติดตามอยู่ตลอดเวลาเลยฮะวงการนี้
เรื่องตำรวจโผล่นะ
ครับ
เรื่องกำนันนกหายเงียบเลย
นั่นน่ะสิ <laughs> เนี่ยคุณของแบบเนี้ยแมวมีงอนน่ะผมอะ ได้แคลเซียมแบบเต็มๆเลยไหวไหมวุฒิชัย
ไหวครับ
ไม่เผ็ดมากใช่ปะ
ครับไม่เผ็ดมากพอดีปากผม
พอดีปากด้วยอ่ะโอ้โหใช้คำดีและก็อย่างที่บอกทุกคนนะครับถ้าเป็นอาหารใต้เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถทำกินเองได้นะอย่าลืมอุดหนุนพริกแกงของแม่จี้เพชรด้วยล่ะ อร่อยแรงแกงใต้แต่ได้คุณแม่ไม่สู้เผ็ดแล้ว
กินไม่ไหว
ครับเข้าใจเข้าใจวันนี้ผมก็เลยถามแม่ไม่ได้เลยว่ารสชาติผ่านไม่ผ่านแต่ตัวนี้ผ่านไหมครับ
อร่อย
สดชื่นเนาะ
ผ่าน
กลิ่นหอมหอม ใส่สามเกลอลงไปด้วย เนื้อฟูมาก สำหรับคนที่เลิฟปลาทูจัดบ้างจริงๆอร่อยอันนี้ก็เป็นปลาส้มแม่จ๋าผมอยากให้แม่ลองว่าผ่านไหม
มีกลางเปล่าเนาะ
ไม่มีครับผมแกะแล้วเป็นปลาส้มปลานิล วุฒ
ครับ
ลองดูลูก รสชาติผ่านไหมลองรับเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็ดีเหมือนกัน
ผ่านใช่ไหม เวลาจะกินปลาแบบนี้มันต้องมือเท่านั้นนะแม่จ๋าเนาะ
อืม
นุ่ม อร่อย
ครับ
เอาละครับกินง่ายอยู่ง่ายวันนี้นะครับสำหรับคนที่ love คั่วกลิ้งและก็ love ปลาทูอย่าพลาดเมนูนี้เชียวหนูให้ผ่านใช่ไหม
ให้ครับ
แต่ว่าถามคุณแม่ไม่ได้เพราะแม่ไม่สู้เผ็ด <laughs> นิดนึงติดขอบปากครับ ปลาทูแบบนี้นะครับนอกจากจะทำแกงไตปลาแล้วเนี่ยเอามาทำคั่วกลิ้งแบบนี้รับรองว่าคุณจะโดนใจมากๆจริงๆ
อร่อยถ้าขึ้นเผ็ดได้
หรอยแรงแกงใต้ครับ
<laughs> ส่วนแกงจืดนี่แม่ให้ผ่านเนาะ
อืมทาน
เอ้ ย
อร่อย
งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับระหว่างนี้เนี่ยฝนกำลังลินๆอยู่นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
หนูเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่วันหน้านะลูกนะ
ครับผม
วันนี้อิ่มก่อน
<laughs>
เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่ลูก
ฝนตกต่อเนื่องแหละอากาศขมุกขมัวเนาะ
ฝนก็ตกเนี่ยอากาศครึ้มอยู่เนี่ย
เป็นไงบ้างหัวปลาทู
อร่อยครับ
อืม